มุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงไฮไลท์ของมุ้งลวดประเภทนี้นะครับไม่ว่าบานประตูของลูกค้านะครับจะกว้างเท่าไหร่เนี่ยมุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงก็สามารถทำได้นะครับ สวัสดีครับผมปักสุภาเสริมพลจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับวันนี้เราจะพามาดูมุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวมุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงนี่มีลักษณะที่สำคัญก็คือว่าสามารถพ่วงกันต่อเนื่องไปได้นะครับโดยไม่ได้จำกัดในระยะของความกว้างของประตูนะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ว่าบานประตูของลูกค้านะครับจะกว้างเท่าไหร่เนี่ยมุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงก็สามารถทำได้นะครับ ไฮไลท์ของมุ้งลวดประเภทนี้นะครับเขาจะไม่มีรางล่างนะครับสูงขึ้นมามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าที่บ้านจะมีเด็กหรือว่าคนชรานะครับก็จะไม่มีในเรื่องของการสะดุดหรืออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าผู้สูงอายุนะครับต้องใช้รถเข็นเวลาเข็นเนี่ยสามารถเข็นข้ามผ่านได้เลยนะครับวัสดุที่เราใช้นะครับจะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบเฟรมนะครับจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับอบสี powder coat นะครับแผ่นมุ้งจะทำมาจาก พี อี นะครับมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะครับแต่มุ้งลวดประเภทนี้นะครับมีข้อจำกัดที่ควรระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่เหมาะกับบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวนะครับเพราะว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยสามารถที่จะทำแผ่นมุ้งประเภทนี้ขาดได้หรือว่าสามารถที่จะลอดด้านใต้มาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากใครนะครับมีน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะครับผมแนะนำให้ใช้มุ้งลวดเป็นเพชรสกรีนแทนนะครับหรือเป็นมุ้งจีบนิรภัยนะครับซึ่งสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงได้นะครับ จากสถิติของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเจ้าตัวมุ้งจีบวอลเกอร์พ่วงนะครับติดอันดับมุ้งลวดขายดีหนึ่งในห้าของเรานะครับนั่นเป็นเพราะว่าเจ้ามุ้งลวดประเภทนี้นะครับตอบโจทย์นะครับในส่วนของบ้านสร้างเองแล้วก็บ้านสมัยใหม่นะครับเราพร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานสูงสุดนะครับเพราะความเป็นมืออาชีพคือความภาคภูมิใจที่สุดของเราตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาเพราะเรื่องมุ้งลวดไม่ใช่ใครก็ได้หากสนใจอย่ารอช้าติดต่อเราได้ที่ ไลน์ โอ เอ แอท วี อาร์ โปร VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ